สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวมาเลี้ยงเอางัวนะครับเนาะมื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวคู่ต้นครับ บ้านหนองคูล่องตำบลล้อมค้อมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับเส้นทางจาก อำเภอพลไปทางอำเภอแวงหน่อยเด้อครับเด้อห่างจากอำเภอพลมากกับประมาณห้าหกโลนี่พี่น้องเนาะ คันเห็นแล้วอยากเบิ่งตัวจริงกับมาเนาะครับตามที่ผมบอกนี้หรือ คันมีตัวถึกตาราคาถึกใจครับมื้อนี้ มีตะงามๆนะครับแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่ พี่น้องมักแล้วก็เบอร์คู่ต้นขึ้นไปให้นะครับเนาะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปฟังราคาพร้อมครับ
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับคู่ต้นครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผม
นี่ครับ มื้อนี้มีจักโคมครับมื้อนี้
มือนี่ก็บ่หลายคมแต่ว่าเน้นคุณภาพเลยครับ
โอ้
ก็สิเป็นว่าก็ให้พี่น้องไปเลี้ยงครับผม
อืม
เน้นคุณภาพครับก็
อืม
มีอยู่สี่คู่ครับ
สี่คู่สี่เบอร์
สี่คู่ครับสี่เบอร์ครับผม
สี่รายการเนาะ
ครับผมพอดีว่าที่แรกมันมีหลายคนนี่อยู่คนมาเอาหนาคอกไปเบิด
อืม
ครับผมก็เลยเหลืออยู่สี่คู่พอดีว่าได้เอิ้นไอ้นั้นมาแล้วก็เลยเอาสี่คู่กับสี่คู่ไทยให้เราเบิ้งเลยครับ
อืม จัดเลยดิ เออ
ให้เพิ่นเบิ้งเลยครับผม
ครับ
ครับผม
เฮาเริ่มจาก
เริ่มจากคุณก็ได้ครับผม
พูดหมูสีแดงๆคุณเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
แม่ลูก
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ ตัวนี้อ่างดีนะครับเด้อ แม่เพิ่นกับลูกสีแดงคือกัน
ครับผม
แม่เพิ่นนี่เป็นงัวอ่างๆจากหน่อยครับ ท้องสร้างอ่างดีกินยาเก่งให้ลูกงามคือเพิ่นวานี่ล่ะพี่น้องนี่เครื่องดำครับ ความสูงหลายปานใดครับแม่
แม่ประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกขึ้นครับบวกครับ
แม่สูงร้อยสามห้าสามหกบวกเนาะ
ครับผม
โอ้ลูกงามครับแม่นี่ให้ลูกงาม ลูกอายุจัก เดือนครับ
ลูกประมาณสี่ถึงห้าเดือนแล้วครับ
ลูกกะสี่ถึงห้าเดือน
แม่ว่าแม่ผสมได้สองเดือนแล้ว
แม่ผสมไว้สองเดือน
แม่นครับแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องครับ
บอกท่านได้ตรวจรองเด้อพี่น้องเด้อ สูงเท่าไรก็ครับแม่น่ะ
ประมาณร้อยสามสิบหกครับผม
เออร้อยสามห้าสามหกเนาะ
กับลูกสาวครับ
บัดนี้ลูกตัวนี้ลูกตัวใดเพิ่นครับ
น่าจะเป็นลูกตัวที่สามครับผม
ลูกตัวที่สาม
ครับผม
โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
นะครับ
ลำตัวโค่นหางไหมโค่นหางสวยครับโค่นอะบือลึง น้ำใต้น้ำล่างโอ้คอแข้งขาดี
ครับผม
ก็ถือว่าแม่นี่ให้ลูกดีเนาะ
ให้ลูกงามครับให้ลูกดีครับชัดเจน
ลูกตัวนี้ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับนี่
ตัวที่สามครับผม
ลูกตัวที่สามครับแม่ลูกลูกแม่ครับ
ให้ลูก ครับผมให้ลูกได้อีกหลายครับ
ลูกตัวที่สาม ราคาเปิดไปรับเลยครับ
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทครับต่อรองได้ครับ
สี่หมื่นสองพันบาทต่อรองได้
ซื้อสองรุ่นสาม
สื่อสองรุ่นสามเนาะเอามาเบิ่งแม่เพิ่นบาทนี่พี่น้อง
ครับผม
ปลายนมแหลมๆครับ เขาไปปีโค้งๆนะพี่น้องเนาะนี่ครับลูกสาวเพิ่น
หางหนาดีครับ
สีไปเล่นน้ำมูอย่างเดียว
ครับผม
ลูกตัวที่สามเนาะ
ครับผม
ในท้องตัวที่สี่พี่น้องรุ่นเอา
ครับผม รุ่นเอาครับแต่ว่าลูกสาวการส่งลูกเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยครับ
การ
ลำชิงลำตัวดีแห้ง
การส่งลูกถือว่าสุดยอดเนาะ
สุดยอดครับผม
เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกกันปะ
ครับผมให้แม่ทั้งลูกครับ
โอ้พี่น้องเครื่องดำปื้อปื้อด้วยครับนี่ ลูกกับเครื่องดำ
ต่อได้นะครับราคานี่
แม่กับเครื่องดำราคานี่ครับห้องไว้ซื้อพนักคุตนว่า
ครับผม
การรับประกันการคือเก่าเนาะเดือนหนึ่ง
คือเก่าครับผม
ส่งฟรีร้อยโล
ครับผม
นี่คือเบอร์หนึ่งนะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับผม
ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบอร์ที่สอง
เบอร์ที่สองครับ
โอ้เบอร์ที่สองนี่ติดกระทบติดหูจักหน่อยเนาะ
ครับผม
แม่บักไงเด้อครับเด้อนี่ลูกกะงามครับบาดนี่ลูกแม่คือกันบ่ครับ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกโตแม่คือกันลูกโตใดเพิ่นน้อนี่เนาะ
ลูกตัวแรกด้วยครับนี่
ลูกโตที่ที่หนึ่งเลยเนาะ
แม่นครับผม
พ่อเพิ่นซื้อว่าจังไดนี่
ผมมีใบครับตัวนี้
บ่มีใบ
ครับผม
จักเดือนครับลูกอะ
ลูกประมาณสามเดือนกว่าครับ
ลูกอยู่สามเดือนกว่า
แม่แม่เป็นสัตว์แล้วด้วยครับ
โอ้แม่เป็นสัตว์แล้ว
แม่เป็นสัตว์แล้ว
สูงสูงหลายไปไหนเนาะครับแม่นี่
สูงร้อยห้าสิบแปดครับผม
แม่นี่สูงอยู่ร้อยห้าสิบแปดพะนะ
ครับผมกินหญ้ากับเก้งแห้ง
อู้ หน้านุ่นนุ่นตุ้นตุนสุดๆครับ น้ำใต้น้ำล่างมือลึงเง่าอาลาดครับแม่นี่ติดกระทบครับปลายนมแหลมแหลมสวยๆปุลุด คอแข้งขาดีนี่ลูกสาวเพิ่นเด้อครับเด้อจักเดือนก่อนล่ะ
สามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนกว่าๆ
ครับผมสองสามเดือนครับลูกแรกครับผม
นี่ลูกแรกเพิ่นได้นี่เนาะ
ลูกแม่อีกต่างหาก
โอ้แม่นี่จังๆเลยพี่น้องคักเลยนี่ให้ลูกมางามครับ นี่ครับนี่ หนาๆแดงๆจึงคืนเลยลูกเนาะ
ครับผม
สวยงามครับแม่นี่ไปได้หลายทางครับพี่น้องทับเอา
ได้แล้วครับ
ทับพ่อใดก็ได้เนาะพอ
ครับผม
พอเพิ่นเป็นงัวโครงสร้างไง
ครับผม
โครงสร้างไงโครงสร้างหนาโครงสูงนะครับแม่นี่อู้เครื่องอมๆครับมีแดงมีดำ กกหางดีไฟหางงามนะครับเด้อ
ตัวใหญ่ครับ
ครับพี่น้องครับ เบิ่งดูให้เราอยากได้เด้อครับเด้อผู้สิตั้งฟาร์มใหม่เฮ็ดคอกใหม่ก็อย่าลืมครับเหมาได้เนาะ
นี่ใหญ่ใหญ่แห้งครับแม่
เหมาได้หรือ ขั้นเหมาไปหมดนี่ก็ราคาก็ลดได้หลาย
ราคาได้หลายครับ
เพราะส่งกันอยู่หม่องเดียว
ครับผม
ครับเบอร์สองราคาเปิดไปทำได้ครับ
ราคาแล้วเบอร์สองเนี่ยอยู่น้ำผมมาสักพักแล้ว ผมสิเปิดให้เอาแต่ทุนขึ้นเลย ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ
ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
แม่นครับผม ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ
แม่บักไงบักเขือ
ครับผมคุณนี้ตั้งหากนะครับจับได้ใบได้สมอง
อืมคุณดีคุณดี
คุณดีครับ
บ่แลนบ่เต้นบ่
โบครับ
ดีดบ่ดองใส่คน
จับได้ใบได้เบอร์สมอง
หน้านุ่นตุ้นสวดดีโอ้พี่น้องงามคักนี่เนาะ
ครับผม ได้สูงได้ง่ายอีกตั้งหากครับ
แสงก็ดีดีพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แสงชัดเจนดี งัวกะงามด้วยครับมีแต่ตัวงามๆนี่คือเบอร์ที่สองครับ
เบอร์ที่สองครับผม
พี่น้องครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับเบอร์ที่สามเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ เบอร์ที่สามแม่ขาวลูกแดงกันบ่ครับนี่
แม่โบ๊ทครับ
โอ้แม่ติดโบสติดเท่าโบสนี่บ่นี่บ่ลูกอ่ะ
นี่แหละลูกสาวครับ
แม่ลูกลูกแม่ แม่สีนวลๆครับหรือเท่าบัวละพี่น้องเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อนี่ เป็นงัวลูกใดครับ
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกลูกตำอิดครับนี่นี่ลูกแรกเพิ่นเป็นตัวแม่ โอ้น สีงามเนาะลูกเนาะ
สีสีแดงโบนเลยครับ
โอ้สีแดงแบบ แดงแบบเนียนๆเลยครับ
ครับผม
แม่นี่สูงซ้ำใดครับแม่
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับผม
นะครับโค่นหางามเลยครับเด้อ โค่นหางามเครื่องดำปื้อปื้อครับแม่นี่ นุ่มครับมาเบิ่งนุ่มปลายสีแหลมๆลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกกันได้สี่เดือนกว่าแล้วครับ
ลูกได้สี่เดือนสีแดงงามๆ
แม่ผสมในเราเดือนกว่าครับ
แม่ผสมไปแล้วเดือนกว่า
แม่นครับผม
ผสมไปยังครับ
อ่าวันนี้ผสมฮุตตันครับ
แม่ผสมพุตันไว้
แม่นครับผม
อืม
มีใบครับมีใบไม่หลอดครับตัวนี้
มีใบด้วยครับเด้อตัวนี้เอาจูงออกมาจากกันแท้จังน้อยนะครับเนาะ นี่พี่น้องเป็นไง ผู้ลูกเพิ่นน่ะ
ครับที่แยกแม่แยกลูกก็ได้ครับนี่คนอยากได้แต่ลูกก็ได้แม่แต่แม่ก็ได้
ลูก เพราะว่าเพราะว่าแม่ผสมมาแล้วเตี้ย
แม่นครับเพราะว่าลูกเพิ่นไม่อยากให้ลูกกินนมหรอแม่เพิ่นฉีกไหม้
โอ ยันยันลูกแล้วมันเถอะ
แม่นครับผม
โอ้ไม่นี่หนาเนาะ
ไม่นี่หนาครับเป็นว่าเท่าโบสครับ
ไม่นี่หนาเด้ครับเด้อหนา
ได้หนาครับได้สดครับ
หนา นมกะติปิอยู่เด้ครับนั่น
ครับผม
นมพันย่านพันยอนเด้อนมตึงๆอยู่เด้พี่น้อง
ครับผม ลูกแรกครับ
ลูกแรกครับผู้ลูกเพิ่น ครับพี่น้องครับแม่ลูกลูกแม่เบอร์สามครับเบิดราคาไปสำเร็จครับ
เปิดแล้วค่าไปสี่หมื่นสี่พันบาทครับ
สี่หมื่นสี่พันนี่
ซื้อสองรุ่นสามครับผม
ซื้อสองรุ่นสามได้พี่น้องเด้อสี่หมื่นสี่พันนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
พูดนะลูกโอ้สีงามแท้วะเนาะ
สีงามครับแดงโบดครับ
เครื่องดำ <laughs> จะไปหามู แม่สีขาวเป็นได้พี่น้องแม่ขาวหรือเท่าบท
แม่ขาวลูก
ลูกนี่ไม่ต้องห่วง นี่ครับ ต่างข้อหนังข้อครับขนาดวะพูดละพูดละ ต้องเบิ่งช่างบ่ย้อนแสงเนาะ หนังหลายไม่นี่
หนังหลายครับให้ส่งลูกเก่งครับ
ลามดี อืม ลูกเก่งสนุกงามครับลูกสิไปเล่นโม ครับ
ลูกเพิ่นก็อยากไปถึงแต่น้ำมู
เบอร์ที่สามเนาะ
เบอร์ที่สามครับ
อ่ะบัดนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ตัวที่สี่เบอร์ที่สี่เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องโอ้ลูก
ลูกแดงแห้ง
ส่งลูกงามพักเนาะ
ครับผม
สีไหม ถ้าบดนี่แหละเพิ่นว่าให้ลูกคือพอเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า สีคือพอแมนอยู่เลยแมนอยู่เลยเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับแจ้งไว้ก่อนมื้อนี้ลืมไม้ด้วยครับเด้อแต่ว่าผมย้ำบ่ย้ำก็บ่สุคำอยู่ ว่าจะเป็นราคาความสูง อายุท้องตัวที่เท่าใด นะครับเพราะเพราะว่าไม่ลืมไม่พี่น้องผม
ลืมไหม
<laughs> ลืมไม่ครับ เสียงคุณต้นอาจสิบ่ยินเนาะ
ครับผม
ได้ยินกันนี่ค่อยๆแต่ว่าผมผากทับไปให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับบัดนี้เข้ามาเบิ่งเบอร์ที่สี่เนาะ
เบอร์ที่สี่เบอร์สุดท้ายครับ
นี่ครับแม่ลูกนี่บ่แม่เพิ่นน่ะ
แม่ลูกลูกผูครับแม่นแม่ลูกได้
แม่ลูกลูกผวนบ่
ครับผมลูกผูครับ
ลูกเพิ่นตัวนวลบ่
แม่น
โอ้เพิ่นนี่ก็ส่งลูกบ่ธรรมดาครับนี่ เอาพี่น้องไว้ถ้าเบิ่งเพิ่นจำมาไกลๆก่อนเนาะ นี่พี่น้อง ไล่มาหาแม่แล้วโอ้โหลูกหนาครับเนาะ
ครับผม
อันเพิ่นอายุจักเดือนแล้วครับลูกอะ
ได้หาเดือนกว่าแล้วครับ
หาเดือนกว่าเบิ่งเบิ่งจากเขาแม่คือสิแม่นงัวลูกแรกเนาะ
ลูกว่าลูกแรกครับแม่กระทับแล้ว
เออเป็นงัวลูกแรกแม่ทับยังครับ
แม่ทับอันโค้มโตครับผม
โค้มโตด้วยครับเด้อตัวนี้แม่ทับโค้มโต
ครับผม
ลูกผูครับพี่น้องจักเดือนเนาะลูกเพิ่นนี่
ลูกได้หาเดือนกว่าแล้วครับ
หาเดือนกว่า
ครับผม
หาพี่น้องลูกหาเดือนกว่าครับ งัวกินยาดีกินยาเก่งสุดโต พี่น้องได้ไปครับ ยาเกิดน้ำหัวให้ปลายหน้าครับพี่น้องคือถอดงูหดกล้วย นะครับเนาะเอามาเบิ่งเอาคู่ต้นนะครับเด้อ ราคาวามาต่อรองกันได้เมื่อสุดโต ตัวนี้เบอร์ที่สี่ครับเปิดราคาไปแล้วเลยครับ
เบอร์นี่เบอร์ที่สี่ครับผมเปิดราคาไว้อ่าเบอร์เนี่ยผมจะให้ไปเลี้ยงเลยครับเอาราคาต้นทุนเลย ก็แบ่งกันไปเลี้ยงครับผมเปิดที่ราคาสามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
โอ้
ครับผม
พี่น้อง สามหมื่นหนึ่งพันบาท
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ผู้ใดกำลังเร่งหา
เลี้ยงหาครับแม่ลูกให้ลูกเก่งๆแล้วก็แม่อาจสิรุ่นทองน้ำอีกต่างหากครับ
เออแม่สูงซ้ำไหนนอครับนี่
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบสามบวกครับ
อื
ประมาณครับผม
ม สูงร้อยสามสิบสามบวกอ่ะพี่น้อง มันนี่มีอยู่กันสี่เบอร์
ไม่อยู่สี่เบอร์ครับผม
น้ำใต้น้ำล่างเบอร์ลืมนมนมดีนะครับเด้อ
นมดีครับได้สดอีกต่างหากครับ
ยังมันเห็นตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้มีตำหนิก็สิแจ้งไว้
ครับผม
แจ้งให้พี่น้องรับทราบไว้ นี่ครับพูดหน่อยงอหน่อยไปอยู่น้ำกันครับพี่น้อง อ่ะนี่มาเบิ้ง มักผูมักแม่มักโคมไหนเด้อครับเด้อ
เนื้อหนังดีสุดโต
เลือกเอา ครับเอาไปเลี้ยงไปเจียเอาไปเอาแนวมันครับราคามือนี้ ก็ถือว่าลดราคาลงมาอีก
ครับผม
แล้วก็
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกอยู่พี่น้อง
ครับ
ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งให้ไปเลยครับมือนี้
ไปเลยครับผมแมน
เออ ซ้ำหนึ่งให้ไปเลย
ว่าว่าว่าอยากฟาร์มนี่บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำนมน้ำนมครับดีสู้โตเลยให้การส่งลูกดีสู้โต
อ่า ครับ อ่ะครับ มีแนวดีๆมีเอียงฝากพี่ฝากน้องเฮาบอครับ
ครับผม ก็ถ้าผู้ใดอยากได้งัวก็งัวส่วนมากอยู่ฟาร์มผมก็สิเป็นงัวแม่แม่ลูกลูกแม่ลูกผูจังซี่ล่ะครับแต่ว่าเฮาก็สิเน้นงัวที่ให้ลูกส่งลูกเก่งๆน้ำนมดีๆจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้องซื้อไปจังค่อยสิบ่ต้องว่ามาลุ้นว่ามันสิออกลูกเป็นจังไดน้ำนมเป็นจังไดครับอยู่นี่เฮาหาคัดสรรมาให้เบิดแล้วครับผมคัดสรรเอาแม่ลูกที่โคมดีๆให้ลูกงามๆครับน้ำนมดีๆมาให้ครับผู้ใดข้อมูลบ่ครบบ่หยังก็ add ไลน์มาได้ครับตามเบอร์เบอร์โทรนี่ครับผมหรือว่า Facebook ผมภูวนันท์สายกลางนะครับโทรมาหาสอบถามข้อมูลได้ครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผู้ใดพ่อแม่พี่น้องผู้ซื้องัวจากฟาร์มผมไปครับผมมีหยังก็โทรหาได้เสมอครับผม ครับผม
พี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปครับผมอนันต์ทั่วคุณต้นสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ